นะครับขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำดีๆนะครับพยายามจะแนะนำว่าเราเป็นอะไรจริงๆแล้วเราก็มีญาติมิตรอยู่ทางด้านขวามือของผมครับสวัสดีครับ พี่ธนุวิของผมเที่ยวกันมาเป็นสิบปีแล้วนะเกือบสิบปีแล้ว จน เป็นหนุ่มเป็นสาวเข้าไปเป็นแถวๆจริงๆก็ ตามที่ปูแนะนำนะครับผมธีรนันท์ ช่วงพิชิตนะครับธีรนันท์แปลว่า หลายๆคนอาจจะแปลว่าปราชญ์อะไรเงี้ยผมชอบแปลว่าพูดจะพูดในสิ่งที่รู้แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือไม่รู้แล้วอย่าพูดอย่างเงี้ยนะ อย่างนั้นมากกว่าแล้วก็สรรพคุณก็ใส่พยานใหญ่ไปพอสมควรนะฮะเพราะว่า ไม่มีที่สถิตเป็นของตัวเองเช่นกรณีของศูนย์ข้อมูลประวัติศาสตร์ชุมชนธนบุรีเนี่ยชื่อยาวมากแต่ใช้คำว่าศูนย์ข้อมูลประวัติศาสตร์ดูใหญ่ชุมชนเหลือนิดเดียวแล้วนะครับมีทั้งความใหญ่และความเล็กในชื่อของตัวเองแต่ว่าเป็นองค์กรอารูปภูมิแต่ว่าไม่มีที่ตั้งไม่มีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ไม่เปลืองนะฮะก็คือทำงานเป็นเครือข่ายเพราะฉะนั้นอย่างที่ปูแนะนำให้ฟังก็คือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปช่วยอุทยานสมเด็จย่านะครับอุทยานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เขาจัดกิจกรรมร่วมกับไทยเบฟไทยเบฟเข้ามาสปอนเซอร์เป็นดนตรีในอุทยานแล้วก็จัดกิจกรรมร่วมคือตอนแรกนะเขาใช้ชื่อว่าคอนเสิร์ตเปิดรั้วมหาวิทยาลัยก็คือมีมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยจัดดนตรีมาสลับสับเปลี่ยนกันไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ว่าของเรามามาเริ่มช่วยกันในสัปดาห์นี้เป็นทุกทุกวันอาทิตย์นะครับยกเว้นช่วงของสงกรานต์หนึ่งครั้งก็จะหยุดจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับก็วันอาทิตย์ก็เชิญนะครับและขณะเดียวกันเราก็เป็นถือว่าเป็นแทรกปัญญาดำก็คือจัดกิจกรรมทัศนจรนะครับก็คือเดินเท้าเรียนรู้จักรอบๆโดยใช้ระยะเวลาสั้นๆประมาณ สามชั่วโมงทีนี้ พรุ่งนี้เป็นธีมที่ว่าด้วยเรื่องของย่านการค้าแขกตึกการค้าจีนนะครับเป็นเรื่องของโกดังการค้าในย่านฝั่งนั้นเราก็เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคุยกันนะครับย่านการค้าบ้างตึกรามบ้านช่องบ้าง บ้านเรือนในยุคที่หันหลังให้คลองหันหน้าให้ถนนบ้างอะไรเงี้ยนะฮะก็ลองยังไงผมก็จะฝากให้ปูพิชิตสยามเนี่ยช่วย ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของเราให้ทีนี้วันนี้เนี่ย เนื่องมาจากว่าเส้นทางของเราจะไปเรียนรู้ผมก็เลยกลายเป็นบางทีรู้สึกว่า บางบางท่านอาจจะแต่งกายเข้ากับยุคแต่ผมดูจะหลุดยุคไปพอสมควรนะฮะเพราะว่า ใช้เรื่องของวรรณกรรมเป็นตัวตัวตั้งตัวตั้งเป็นตัวที่เราจะเดิน เดินตามรอยวรรณกรรมแต่ก็บอกกับครูบอกว่าใช้ชื่อคำว่าตามรอยวรรณกรรมสมมติเราใช้เรื่องของแม่พลอยก็ดีนะครับหรือเรื่องของเรือนสี่แผ่นดินก็ดีมีคนพูดกันเยอะ ว่า บ้านช่องห้องหอของแม่พลอยอยู่ที่ไหนของพ่อเปรมอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็มีตัวตนจริงหรือเปล่าผมเอาแต่ว่าวันนั้นมีโอกาสมีโอกาสได้ฟังหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านให้สัมภาษณ์ตอนที่คุณจินตลาสุขพัฒน์เล่นเป็นแม่พลอยท่านก็บอกว่าผมไม่อยากจะทราบ ผมไม่อยากจะทราบว่าแม่แม่พลอยของผมสวยปานนี้แต่จริงๆก็คือแม่พลอยไม่มีตัวตนนะครับแต่ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะใช้คนที่สวมบทแม่พลอยแต่เรื่องถ้าผมตัดสนใจว่าวรรณกรรมเรื่องสี่แผ่นดินเป็นวรรณกรรมหนึ่งใน ไม่กี่เล่มที่คนที่จะเดินทางมาจากประเทศจีนนะครับ จะต้องศึกษาวรรณกรรมชนิดข้าราชการการทูตคนที่เป็นนักการทูตที่เดินทางจากประเทศจีนที่จะเดินทางมาถึงบ้านเราเนี่ยต้องรู้จักวรรณกรรมหนึ่งเล่มหนึ่งในสองเล่มเล่มหนึ่งก็คือเรื่องของขุนช้างขุนแผน แล้วก็เรื่องสี่แผ่นดินซึ่งมันจะสะท้อนวิถีชีวิตของผู้คนและอุปนิสัยใจคอของผู้คนได้ดีผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยอ่านสี่แผ่นดิน เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยอ่านสี่แผ่นดินเต็มๆมานะครับเพียงแต่หยิบมาเล่าบ้างแล้วก็ดูบ้างเป็นตอนๆแล้วไม่มีเวลาจะตามแต่ก็อาศัยว่าชื่นชอบแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มความสามารถที่ปูพูดถึงมีอยู่อย่างเดียวคือว่ายน้ำเป็นนะครับว่ายน้ำเป็นก็ก็จึงจะจึงเป็นคนเด็กในย่านนี้ที่คุ้นเคยกับคูคลองพอสมควรคูคลองของคลองของย่าน Klong Bang Luang เนี่ยเป็นไม่ได้เฉพาะย่านนะครับการศึกษาทางเส้นทาง ลักษณะอย่างที่วันเราไปวันนี้ต้องถือว่ายากมากๆเพราะว่านับวันนับวันก็จะโรยราลงไปเนื่องมาจากว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพการสังคมบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะโดยธรรมชาติหรือโดยนิสัยหรือโดย สิ่งที่ลึกกว่านิสัยของของนักการเมืองบ้านเราเนี่ยมีส่วนที่สนับสนุนให้ทำให้คูคลองเสื่อมสภาพไปไม่น้อยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เดี๋ยวผมจะให้เราเห็นผมว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะครับเส้นทางของแม่น้ำเจ้าพระยา พอจะทราบไหมครับว่าไปนนทบุรีไปด้านนี้หรือด้านนี้ นะครับไปด้านนี้ถ้าไปอยุธยาก็ไปด้านนี้ นะแล้วถ้าไปปทุมธานีไปด้านไหนฮะ อ๋อเหมือนกันคนเดียวกันนะครับเส้นทางนี้นะ ผมหลอกไม่ได้นะครับ ไปทางนี้หมดเลยนะครับผ่านมา สิบจังหวัดนะครับสิบจังหวัดเนี่ยเส้นทางนี้ผ่านมาสิบจังหวัด แต่ว่าแต่ละเส้นทางที่ผ่านมาในตลอดเส้นทางของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ยาวประมาณสามร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเมตรเนี่ย เชื่อมสิบจังหวัดจนถึงปากอ่าวไทยต้องบอกว่าเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นเส้นแม่น้ำเจ้าพระยาสายสั้นๆแต่ว่ามีผลต่อชีวิตของพวกเราพวกเราที่ที่อยู่ตามรัฐลุ่มภาคกลางนะครับก็ มีรัฐสำคัญสำคัญรัฐแรกที่เกิดขึ้นเราเรียกว่ารัฐบางกอกรัฐบางกอกก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้ครับที่เราเรือของเราจะผ่านรัฐบางกอก สมัยก่อนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเวลาที่ไหลลงมาเนี่ยผมจะให้ภาพในอากาศให้คนดูนะมันก็จะคดโค้งเนื่องจากเนื่องมาจากความลาดชันของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันต่ำอยู่ใกล้ทะเลพออยู่ใกล้ทะเลปุ๊บเนี่ยความลาดชันมันต่ำมันจึงทำให้เกิด การกัดเซาะของที่ดินการปัดไปตัวของแม่น้ำทำให้เกิดการคดโค้งการคดโค้งเหล่านี้มันจะเกิดพื้นที่ที่เราเรียกว่ากุดน้ำหรือบางทีก็จะเรียกว่า กุดน้ำอย่างเหล่านี้มีผลที่ทำให้นิเวศของเส้นทางที่ใกล้แม่น้ำใกล้ทะเลเนี่ยเข้าไปเท่าไหร่ก็จะเกิดการคดโค้งอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นลักษณะอย่างนี้จึงเกิดเกาะแก่งเรื่อยๆแล้วย่านนี้จึงเรียกว่าบางกอกบ้างบางคนก็บอกว่าเป็นเพราะเพราะว่ามีเกาะแก่งเยอะแต่ผมไม่เห็นด้วยผมไม่เห็นด้วยแต่ว่าอันนี้ฝากไว้คิดแล้วกันอีกด้านหนึ่งบางคนบอกว่าเป็นเพราะมีถิ่นฐานของต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นภูมินามก็คือต้นมะกอกตอนนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้ายิ่งเราไปเที่ยวมากเท่าไหร่เราก็จะเข้าใจว่าอ๋อนิเวศมันเกิดจากต้นไม้ในพื้นถิ่นอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจึงเกิดรัฐในสมัยสมเด็จพระชัยราชาประมาณปีพุทธศักราช สอง พันสี่ร้อยที่สองพันแปดสิบห้านะครับสองพันแปดสิบห้าคือเมื่อสี่ร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยสมเด็จพระไชยราชาพระองค์ให้ขุดลัดทางออก ประมาณกิโลเมตรเศษๆจากที่เรือเราจะผ่านครับเป็นการขุดเพื่อเปลี่ยนเส้นทางการเดินเรือเปลี่ยนเส้นทางน้ำเพื่อสะดวกต่อการเดินเรือขึ้นไปสู่อยุธยาเรือเดินทะเลเข้ามาเนี่ยเวลาเรือสินค้าเข้ามาก็อาศัยผ่านเส้นทางนี้แต่ว่ามีวรรณกรรมอยู่หลายต่อหลายเรื่องที่คิดว่าเราน่าสนใจแต่ผมก็คงคิดว่าตลอดเส้นทางเราคงจะได้ไปทำความรู้จักกันบนเส้นทางเรือนะครับว่ามีวรรณกรรมกี่เล่มบ้างที่เราคุ้นเคยแล้วก็ที่กล่าวถึงในเรื่องเรื่องราวที่เกี่ยวกับเส้นทางนี้แล้วก็ตัวแต่ว่าตรงเนี้ย ที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับวรรณกรรมที่ปูยกขึ้นมาเรื่องของสี่แผ่นดินตรงนี้ก็คือตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งสะพานนะครับสะพานข้ามคลองเห็นแล้วก็ค่อนข้างจะชื่นชมพร้อมๆกับอเนกอนาถ บ้านเราเป็นอย่างนี้เสมอถ้าไปเทียบเทียบกับเกาหลีนะครับสะพานคังชีกรของเขาเนี่ยเขาใช้สะพานสั้นๆนิดเดียวที่เป็นสะพานเก่าแก่แต่ว่ายังเก่าน้อยกว่า สะพานที่เรามีไม่น้อยเดียวที่เรารื้อทำลายไปครับเขาขุดสะพานเหล่านั้นขึ้นมาแข่งกับความเจริญของบ้านเมืองที่เราเห็นเนี่ย ทางด่วนที่ตัดเหนือผ่านเหนือสะพานคูคลองทั้งหมดเนี่ยเขาขุดขึ้นมาเพื่อยกประวัติศาสตร์ขึ้นมาและท้ายที่สุดไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราเกิดกระแสกระแสที่เราเรียกเคป๊อป รุนแรงชนิดที่ว่าทุกวันนี้เราต้องหน้าเป็น K ต้องเป็น เคป๊อปต้องหน่อยให้รวมถึง เค ไนน์ นะฮะ เคป๊อปเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่านี่คือวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นโดยการสร้างกระแสได้เร็วมากภาพยนตร์สินค้ารถโทรศัพท์มือถือทุกวันนี้โนเกียตกกระบอกขึ้นมาทันทีซัมซุงครองตลาดไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเพราะว่าการสร้างกระแสวัฒนธรรมแต่มันเกี่ยวเนื่องกันเนื่องมาจากว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งสะพานนะครับสะพานเดิมที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าพระพุทธเจ้าอยู่หัวเป็นสะพานสุดท้าย สะพานสุดท้ายสะพานนี้ชื่อว่าสะพานเฉลิมสวรรค์ห้าสิบแปด คือเมื่อพระองค์ทรงเสด็จ สวรรคาลัยนะครับเมื่อเป็นสะพานสุดท้ายที่พระองค์สร้างในสมัยของรัชกาลของพระองค์เนี่ยพระองค์สร้างสะพานคือเริ่มที่จะให้ความสำคัญของถนนแล้วเพราะถ้าเกิดว่า เรามีคูคลองมีเรือก็ไม่จำเป็นถูกไหมครับเราเริ่มหันหลังให้กับคูคลองแล้วก็มาหันมาใช้ความสำคัญของถนนมากขึ้นเพราะฉะนั้นคลองที่มีอยู่ก็ต้องสร้างสะพานข้ามเพื่อจะเชื่อมระหว่างถนนกับถนนตอนนี้สะพานต่างๆเกิดขึ้นในสมัยของพระองค์เนี่ยก็คือเป็นสะพานชุดเฉลิมทั้งหมดจนกระทั่งถึงสะพานในสมัยรัชกาลถัดมาคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวใช้ชื่อว่าพุทธเจริญสะพานนี้นะครับชื่อว่าสะพานเฉลิมสวรรค์ห้าสิบแปดเมื่อพระชนมพรรษาห้าสิบแปดปีนะครับห้าสิบแปดพระชนมพระชนมพรรษาแล้วก็ถ้าเรานั่งถ้าเรือยังพายได้นะครับพายทะลุไปเรื่อยๆตามเส้นทางคลองนี้เราเรียกว่าคลองคูเมืองเดิมแล้วก็ไปบรรจบกับอีกปลายคลอง ก็คือคลองตลาดตรงคลองตลาดมีอีกสะพานหนึ่งสะพานที่เฉลิมสวรรค์ห้าสิบแปด สะพานนั้นเจริญรัตน์สามสิบเอ็ด คือรัชกาลถัดมาคือรัชกาลที่หกเสด็จก็เถลิงเถลิงสวรรค์ราชสมบัติก็คือขึ้นสู่การครองแผ่นดินของพระองค์พระชนมพรรษาสามสิบเอ็ดปีจึงใช้ว่า เจริญรัตน์ ตอนนั้นเจริญรัฐสามสิบเอ็ดนะครับจะได้สู่เข้าสู่รัชสมัยของพระองค์เพราะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยนี่คือจุดสุดท้ายเป็นทางเป็นประเมินสมานสุดท้ายที่สร้างขึ้นในรัชกาลที่ห้าแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ใช่นะครับเราเห็นนี่ก็คืองานตั้งมา เพื่อให้ผมได้มาคุยแล้วก็มาบทเล็กน้อยพอมาตานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องลงเรือนะครับที่ว่าน่าจะเหมาะสมกับเวลาของเราเพราะเราเอ่อ คนจะได้ลงเรือนะครับเพราะเรือมารอนะครับก็รู้จักนิดนึงนะครับคุณจ๋านะครับใส่เสื้อสีม่วงนี่คุณจ๋ามิตรเจ้าพระยาเป็นเจ้าสัวใหญ่นะครับขอมือให้คุณจ๋าด้วยหนึ่งครับ อ่านี่คุณจ๋า แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีน้องน้องเล็กอยู่คนหนึ่งคุณเล็กอยู่ในเรือเป็นสารถีให้กับเราเชิญครับ